ชุดชั้นในกันหนาวที่มองไม่เห็นนี้ ที่เกาหลีได้รับความนิยมมานานแล้ว คุณยังไม่ได้เตรียมตัวเองเลยหรือ อย่าดูถูกว่ามันบางเป็นพิเศษ มันสวมใส่แล้วทั้งเบาและอบอุ่น มันไม่เหมือนกับเสื้อผ้ากันหนาวแบบดั้งเดิม ความหนาคือความสำคัญ คนอื่นเขาพึ่งพาความหนาแน่น ไม่มีลมเข้าเลย ที่นี่ของเราเมื่อวานนี้เริ่มมีหิมะตกแล้ว ฉันใส่ชุดเสริมผิวสวย สวมเสื้อคลุมเพิ่ม ไม่หนาวเลยสักนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหมือนกับฉัน เสื้อผ้าพอถอดก็เหมือนหิมะโปรยปรายเต็มท้องฟ้า ก็ยิ่งเหมาะสมมากขึ้น และยังมีความยืดหยุ่นสูงมาก หนึ่งวินาทีเด้งกลับ จะดึงยังไงก็ไม่เป็นไร ได้เสื้อหนึ่งตัวและกางเกงหนึ่งตัว คุณดูสิว่าเท่าไหร่ พร้อมจะส่งฟรีถึงบ้าน ถ้าคุณเลื่อนเจออีก รีบคลิกไปสั่งซื้อเลย ผมบอกให้ทุกคนรอกันอีกหน่อย รออีกหน่อยพวกคุณบอกว่าถูกพอแล้ว ไม่ว่าจะพูดอะไรก็จะไม่รอแล้ว ถุงน่องเนื้อผ้าแบบหนึ่ง เนื้อสัมผัสของมาดหน้า สวมใส่แล้วสบายมาก ถ้าพูดถึงความยืดหยุ่นจะค่อนข้างมาก สวมใส่แล้วดูเพรียวบางไม่เทอะทะ รักษาความอบอุ่นและล็อกความอบอุ่น มันยืดหยุ่นมาก สามารถยืดได้ยาวขึ้นสามเท่า สวมใส่แล้วพอดีตัวดูผอมเพรียวไม่เทอะทะ มาร์กหน้าเนียนนุ่มเปล่งประกาย สวมใส่แล้วรู้สึกลื่น สบายมากและอบอุ่น ไม่ว่าจะจับคู่กับเสื้อคลุมแบบไหนก็ดูมีสไตล์มาก สามารถใส่เสื้อผ้าหลายแบบในฤดูหนาวเข้าด้วยกันได้ ยังไม่ดูอ้วนเทอะทะ โดดเด่นเป็นพิเศษในด้านรูปร่างและบุคลิก คุณเคยเห็นชุดชั้นในกันหนาวที่บางขนาดนี้ไหม เหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่เพิ่มความอบอุ่นขึ้นอีกชั้น นี่เป็นชุด กางเกงตัวนี้ของฉันก็เหมือนกัน มันคือเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นโดยไม่เห็น ในฤดูหนาวนั้นกางเกงเลกกิ้งที่คุณใส่ดูทำให้ดูอ้วน หรือคิดว่ามันเทอะทะ คุณสามารถสวมใส่ชุดนี้เป็นชุดพื้นฐานได้ แม้จะใส่เสื้อผ้ารัดรูปแบบนี้ข้างนอก มันไม่ได้ดูเทอะทะ คอวีลึกเสื้อตัวนี้ก็ไม่โป๊ คุณลองดูสิ ฉันแทบไม่อยากจะเชื่อเลย มันสะดวกสบายมากๆ นี่คือเสื้อผ้าที่อบอุ่นเหมือนขุมทรัพย์ในฤดูหนาวปีนี้ ฉันใส่มันเป็นครั้งแรก รู้สึกร่างกายอบอุ่นมากจริงๆ รู้สึกมีเหงื่อออกเล็กน้อย เนื้อผ้านุ่มและอบอุ่น ยังคงมีความยืดหยุ่น แรงบันดาลใจจากการออกแบบที่ไร้รอยต่อและไม่กดดัน ดูเพรียวและไม่เทอะทะ จะไม่ไปบีบเนื้อเลย ทั้งผู้ชายและผู้หญิงสามารถใส่ได้ หากชอบรีบกดคลิกวิดีโอเพื่อสั่งซื้อเลย